ย
ตาใส่ไหนอ่ะ
ขอไข่
ไหนอ่ะ
ขอขวด
ตาทอง
คอควาย
ขอไปเจ้าหน่ะ
คอคน
กินตาม
คอระฆัง
ตามปา
งองู
ตาตา
จอจาน
ใจ
ชอชิง
จียาน
ชอช้าง
ยิงยี
ซอโซ่
อามจี
ชอกระเชอ
จุตัน
ยอผู้หญิง
ไม่ยินจะบ้า
จอชฎา
อย่าจุ่มเป็น
ตอประตัก
อันนั้น
ทอฐานฐาน
หลอด
นอนางมณโฑ
อันน้าจ๋า
ทอผู้เฒ่า
ยิงไง
นอเณร
ไม่หม
ดอเด็ก ตอเต่า
อันตุ้น
ถอถุง
เอตัน
ทอทหาร
อัตัน
ทอธง
ที่หน
นอหนู
มือปะไป
บอใบไม้
ทับสอง
ปอปลา
ตัว
ปอปลาอะไรคะ
ตบาตาจม
ผอผึ้ง
ไม่จำนัน
ฝอฝา
ตอนตัน
พอพาน
อัน ตั้ง
ฟอฟัน
ตำบันอาตัน
พอสำเภา
ทำไม
มอม้า
ติ๊กตัก
ยอยักษ์
เยี่ยมไร
รอเรือ
แอไปไป
ลอลิง
อินแต่ยาว
วอแหวน
ตอนนี้ว่า
สอสลา
เอา
สอฤาษี
ดอกดาว
สอเสือ
ให้ไม่อุ้ม ให้
หอหีบ
ให้ไม่อุ้ม ดอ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 
หอหีบอะไรคะ
อย่าไปบ้า
จอจุฬา
ไม่หวานอันนี้นอนเอาเนื้ออันนี้นอน
หออ่าง อนกฮูก
อูตาตา
โอ้ตบมือตบมือด้วยค่ะ อืม